เมื่อ หก ปีที่แล้วครับ เรามีโอกาสได้นำเสนอเรื่องราวของนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัยท่านหนึ่งที่ได้เริ่มวิจัยเกี่ยวเรื่องของเปลือกมังคุดมากกว่า สามสิบ ปีแล้วครับ จึงทำให้เปลือกมังคุดสามารถต่อยอดให้เกิดเป็นผลิตภัณฑ์อีกเยอะแยะมากมาย หลังจากนั้นครับเขาก็วิจัยต่อเนื่องจนส่งผลทำให้มังคุดเนี่ยนะครับกลายเป็น Product สามารถมาช่วยในการเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายได้ วันนี้เขายังไม่หยุดครับ ยังต่อเนื่องในการวิจัยในเรื่องเดิมครับ เกี่ยวเรื่องของเปลือกมังคุดแต่พัฒนาต่อยอดไปสู่นวัตกรรมใหม่ที่เรียกว่าวัฒนชีวาได้ ซึ่งวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันนะครับว่าเขาต่อเนื่องไปถึงวัฒนชีวาว่าอะไร แขกรับเชิญท่านนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ คืออดีตแขกรับเชิญของเราเมื่อ หก ปีที่แล้วอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไป ท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์วิริยะจิตรา เดี๋ยวเราไปคุยกันครับ ต้องมาถามด็อกเตอร์ครับ หก ปีผ่านไปชีวิตของด็อกเตอร์ยังคงวนเวียนอยู่กับเรื่องเปลือกมังคุดอยู่ป่ะครับ
คือรู้สึกว่าถูกสร้างมาให้ทำเรื่องเดียวในชีวิต แต่ว่าเป็นเรื่องที่เราทำแล้วมีความสบายใจนะ
ทีนี้ผมไม่เคยมาบริษัทนี้เผอิญที่นี่เขามีข้อมูล history คืออย่างที่ผมบอกว่าด็อกเตอร์เนี่ยวิจัยต่อเนื่องมายาวนาน นักวิทยาศาสตร์ นักวิจัยที่ให้ความสำคัญเกี่ยวเรื่องของเปลือกมังคุด คือสมัยนั้นเปลือกมังคุดยังไม่รู้ว่าจะสามารถเอามาทำอะไรได้ใช่ไหมครับเอ่อทำไมถึงมาสนใจเรื่องเปลือกมังคุดนะครับ
ครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ผมอยู่ที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์แล้วก็ข้างถนนในหาดใหญ่เนี่ยมันมีแต่เปลือกมังคุดมันขยะอยู่อะ
ครับ
เลยแล้วว่าเราก็ประเกินมีพะโลงซึ่งทำความสะอาดห้องแลบผมบอกมังคุดเนี่ยมันดีเนาะผลกับน้ำปูนใสทาแผลแผลหาย
ฝนกับน้ำปูนใสทาแผลแผลหายอ่ะ
อ่าต้มกับน้ำก็กินแก้ท้องร่วงแล้วบังเอิญในแพทย์แผนโบราณมันก็มีข้อมูลเหล่านี้อยู่ก็เกิดข้อสงสัยว่าเออมันคงจะดีนะถ้าหากว่าเราไปดูว่าเอาวิทยาศาสตร์ก็ไปดูว่าในนั้นมีอะไรบ้างอันนั้นก็เป็นงานวิจัยมังคุดครั้งแรกในประเทศไทยโดยมีปณิธานว่าสักวันหนึ่งเราจะพัฒนาผลิตภัณฑ์ที่ช่วยคุณภาพชีวิตของคนได้แน่ๆ
อ่ะนี่นี่คือในส่วนของภาพที่จะทำให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์ ซึ่งผมถามผมเอาจริงนะ ผมสารภาพตามตรง แล้วผมเชื่อคุณผู้ชมจำนวนไม่น้อย อาจจะรู้สึกเหมือนผม เราแทบไม่เคยเห็นแบรนด์เหล่านี้ในท้องตลาดเลย
ครับ
แต่คำถามก็คือว่าเมื่อไม่เห็นแบรนด์เหล่านี้ในท้องตลาดทั่วไป แต่ต้องมีคนที่สนับสนุนหรือซื้อผลิตภัณฑ์เหล่านี้จำนวนมากพอที่จะทำให้บริษัทเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้
ครับ
มันถึงมีผลประกอบการแบบนั้นเขาไปขายอยู่ที่ไหน
ครับ
อย่างไรยังไงครับ
คือผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยพัฒนามาจากสารสกัดธรรมชาติแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเวลาเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารระเบียบของอย.ก็บอกว่าคุณ พูดถึงสรรพคุณไม่ได้เพราะการไปตั้งขายอยู่ที่ไหนมันต้องพูดถึงสรรพคุณด้วยเราพูดไม่ได้เพราะสิ่งที่เราบอกก็คือว่าโอเคเราตั้งชื่อของมันอะตามตามวิชื่อวิทยาศาสตร์ที่เรานึกว่าควรจะเป็นแต่สิ่งที่เราพูดเราก็พูดถึงงานวิจัยของเราอยู่ตลอดเวลาเหมือนกับที่คุณพูดกับคุณเปอร์ตอนนี้เพราะมันเป็นการประชาสัมพันธ์ในเชิงวิทยาศาสตร์แล้วคนก็มีความต้องการก็เข้ามาแล้วก็ทำให้เราโตขึ้นไปเรื่อยๆ
เขาไปซื้อผลิตภัณฑ์ที่ไหนครับร้านขายยา
ไม่ครับโทรเข้ามาเรามีฮอตไลน์สายสุขภาพของเราฮอตไลน์ของเราครับ
อ๋อคือ
แล้วก็เว็บทางเว็บไซต์ทางโซเชียลมีเดีย
แล้วอาจารย์มีวิธีการจำหน่ายยังไงระบบตัวแทนหรือยังไงครับหรือ
เราเคยมีระบบขายตรงนะครับ เอ็ม แอล เอ็ม แต่ว่าระยะนี้หยุดไปเนื่องจากว่าเราอยากจะให้ผู้แทนของเราเนี่ยพูดแต่เรื่องที่ทำให้ผู้บริโภคมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไม่ใช่ไปมุ่งเน้นในการสร้างรายได้กับตัวเองเพราะฉะนั้นเราก็หันกลับมาทำในลักษณะออนไลน์นะครับคือเราจะให้ข้อมูลในเชิงวิทยาศาสตร์ผ่านทางออนไลน์
วันนี้ที่ผมตั้งใจมาหาด็อกเตอร์เพราะว่าผมกำลังจะบอกว่าหลังจากที่เมื่อกี้เราเห็นที่มาที่ไปในตลอดระยะเวลา สามสิบถึงสี่สิบ ปีเนี่ยนะครับล่าสุดด็อกเตอร์ก็ยังคงวิจัยต่อเกี่ยวเรื่องของเปลือกมังคุดแล้วก็สร้างออกมาเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ด็อกเตอร์ตั้งชื่อเองใช่ไหมครับ
ครับ
วัฒนชีวาเนี่ย
วัฒนชีวาครับ
คืออะไรครับวัฒนชีวา
ก็เป็นวัฒนชีวาก็คือสูตร สารสกัดจากธรรมชาติที่เสริมฤทธิ์กันแล้วใช้เข้าไปแล้วก็ทำให้ร่างกายมีสุขภาพแข็งแรงโดยการไปเสริมสร้างความยาวของเทโลเมียร์ เวลาเทโลเมียร์สั้นลงเราก็อายุมากขึ้นจนกระทั่งถูกมันสั้นลงจนกระทั่งสั้นต่อไปไม่ได้แล้วเซลล์นั้นจะตายนะครับถ้าอวัยวะที่มีเซลล์เหล่านั้นอยู่ก็ย่อมจะเสื่อมนึกถึง คนเราที่มีอายุอยู่ในลักษณะอย่างนั้นเราก็ถึงแก่อายุขัย
งั้นเดี๋ยวเราต้องมาคุยกันเรื่องนี้
ครับ
รวมไปถึงว่าหกปีที่ผ่านมานี้
อือฮึ
ที่เราไม่ได้เจอกันเลยครับด็อกเตอร์ไปทำยังไงถึงไปเจอนวัตกรรมนี้ขึ้นมา
ครับ ครับ
เอ่อยังคงวิจัยอย่างต่อเนื่องยังไง
ใช่ครับ
นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันนะ
ครับ
อย่างที่ผมได้บอกคุณผู้ชมแหละครับว่าหกปีที่ผ่านมานี้ด็อกเตอร์ยังคงศึกษาค้นคว้าและวิจัยอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับเรื่องของเปลือกมังคุดนะครับสามารถพัฒนาต่อยอดสู่นวัตกรรมใหม่ที่ชื่อวัฒนชีวา
ครับ
ได้แล้วซึ่งวัฒนชีวาคืออะไรครับ
ครับ ก็เป็นนวัตกรรมที่เราใช้สำหรับทำให้สุขภาพแข็งแรงแบบโครโมโซมเลยนะครับโดยการให้เข้าไปเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์ จนกระทั่งมีอาจารย์ปริยาลีลหากุลซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเทโลเมียร์จากมหิดลมาทำงานมาร่วมกับทีมของเราผมก็เลยบอกอาจารย์ปริยาว่าอาจารย์ผมสงสัยตรงนี้พิสูจน์ให้หน่อยอาจารย์ปริยาโอ้ธรรมะสร้างสรรค์นะเพราะว่าอยากจะทำเรื่องนี้อยู่พอดี
ครับ
เราก็มีการพิสูจน์นะครับตามสถิติแล้วคนเราจะจะมีเทโลเมียร์สั้นลงปีละเจ็ดสิบ base pair
เดี๋ยวนะฮะเทโลเมียร์เนี่ยโดยปกติ average ของมนุษย์เนี่ย
อืม
ความยาวทั้งหมดเท่าไหร่
เป็นหมื่นนะครับ
อ๋อเป็นหมื่น
คือคือสถิติที่จะบอกสีแล้ว
ลดลงปีละเจ็ดสิบ
ครับถ้ามันสั้นช้าลงเราก็ชะลอความชราแต่ถ้ามันยาวขึ้น เราก็ไปเพิ่มความหนุ่มสาวใช่ไหมเราก็ย้อนวัยมันตื่นเต้นมากเลย ข้อมูลเนี้ยเมื่อตื่นเต้นตรงนั้นเราก็พัฒนาสูตรขึ้นมานะครับเป็นพิเศษ แล้วก็ตั้งชื่อว่า วัฒนชีวา
คำถามก็คือว่าแน่นอนแหละการทำแบบนี้ที่ทำให้เทโลเมียร์เนี่ยมันยาวมากขึ้นมันไปส่ง side effect
ครับ
กับส่วนอื่นในร่างกายหรือเปล่า
ดีมากเลยครับดีมากเลยครับพี่พล
ยกตัวอย่างเช่นกินเข้าไปเทโลเมียร์ยาวขึ้นแต่ไตพัง
อ่าครับ
คือเอ่อจะไปรู้ได้ยังไงอะไรเงี้ยครับ
ครับ อันนี้คือจริงๆเป็นพื้นฐานของการคิดของเราเราใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงมาตั้ง สามถึงสี่สิบ ปีแล้วอะเราก็พัฒนาสูตรนี้ครับเพียงแต่ให้มันเสริมสร้างเทโลเมียร์มากขึ้นแล้วก็พัฒนาจากสูตรที่เราใช้ดูแลผู้ป่วยมะเร็งด้วย เม็ดเลือดขาวสร้างขึ้นมาทำไมธรรมชาติให้มาเพื่อดูแลภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราเมื่อเขามีหน้าที่ตรงนั้นทำไมเราไม่เอาสูตรของเราเนี่ยให้ไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว สิ่งที่เราสกัดพอเราทดสอบไปก็พบว่ามันทำให้เทโลเมียร์มันยาวขึ้นด้วย
เม็ดเลือดขาวนี่คือเซลล์เหมือนกันไหมครับ
เม็ดเซลล์เม็ดเลือดขาวคือเซลล์
อ่า เม็ดเลือดขาวคือเซลล์นั่นหมายว่าตัวในเม็ดเลือดขาวเองก็จะมีเทโลเมียร์เหมือนกัน
ถูกต้องครับ
ผู้สูงอายุที่สูงอายุมากยิ่งขึ้นเนี่ยระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยมันจะลดลง
ใช่
โดยปริมาณนั่นหมายความว่าจำนวนของเม็ดเลือดขาวเขาเนี่ยตายลงไปบ้าง
ครับก็จะน้อยลงใช่ครับ
ลดลงด้วยเพราะว่าไอ้สิ่งที่จะไปต่อสู้เนี่ยมันน้อยลง
ครับ
นี่เรากำลังเสริมชุดเกราะ
ครับ
ให้เม็ดเลือดขาวก็คือให้เทโลเมียร์ของเขายาวขึ้นคือผมฟังจากด็อกเตอร์เนี่ยผมไม่ได้แบบมองในแง่
ครับ ครับ
positive แต่เพียงอย่างเดียวนะผมมองในแง่
อือฮึ
negative ด้วยว่าผมเคยได้ยินคนที่เขามีเม็ดเลือดขาวหรือว่าไอ้ระบบภูมิคุ้มกันที่มันทำร้ายตัวเอง
เยอะไปอืม
ก็มีหมายความว่ามันจัดการกับเชื้อโรคไม่พอมันเริ่มจัดการเซลล์ที่เป็นประโยชน์
ครับ ใช่ใช่
ในร่างกายด้วย
เขาเรียกอาการแพ้ภูมิตัวเองหรือ autoimmunity
อ่า ครับการที่ไปเพิ่มแบบนี้จะมีผลเสียแบบนั้นหรือเปล่าถ้ามันมีมากเกินไป
คือถ้าเราเพิ่มความยาวของเทโลเมียร์เพิ่มกับเพิ่มภูมิคุ้มกันด้วยผู้ที่มีภูมิคุ้มกัน เอ่อเยอะเกินไปอยู่แล้วจนกระทั่งเกิดอาการแพ้ภูมิตัวเองใช้ไม่ได้เพราะเมื่อเป็นเช่นนี้เขาอยากจะใช้ทำยังไงเป็นหน้าที่ของผมทำให้เขาใช้ได้ โดยการปรับสูตรอีกทีครับปรับสูตรโดยการปรับภูมิคุ้มกันเขาให้สมดุลด้วย
เออ
เพราะฉะนั้นเขาก็สามารถเพิ่มความยาวเทโลเมียร์โดยไม่ไปปรับภูมิคุ้มกันให้มันเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นนวัตกรรมนี้เป็นนวัตกรรมที่สร้างเทโลเมียร์โดยการ คำนึงถึงภูมิคุ้มกันของผู้บริโภค
เดิมทีเราใช้เปลือกมังคุดกับคนที่มีปัญหาเฉพาะกลุ่มแต่ตอนนี้คือกำลังมองเห็นโอกาส
ครับ ครับ
เติบโตทางธุรกิจด้วยไหมครับ ว่ามันสามารถเกี่ยวข้องกับคนได้ทุกเพศทุกวัยในอนาคตข้างหน้า
คือในเชิงธุรกิจมันหยุดไม่ได้แล้วนี่ก็โอกาสทองนะครับในการสร้างให้กับสูงอายุของเรานะครับแล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตของคนที่เข้าสู่ภาวะสูงอายุซึ่งเมืองไทยตอนนี้เราก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วนะอย่างสมบูรณ์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของคนนะอยู่ในภาวะสูงอายุแน่นอนเราก็อยากจะให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น แล้วผู้สูงอายุในหลายๆคนก็บอกว่ามีผู้สูงอายุเยอะเนี่ยมันเป็นภาระกับสังคมนะแต่ผมบอกว่าถ้าเป็นผู้สูงอายุเนี่ยเป็นผู้มีประสบการณ์ถ้าทำให้เขาสุขภาพแข็งแรงแล้วแถมยังมีความปราดเปรื่องขึ้นมาจากการที่มีพัฒนา ในเทโลเมียร์ขึ้นมาเนี่ยเขาอาจจะเป็นผู้ที่ค้ำจุนหรือจรรโลงสังคมของเราก็ได้นะจริงๆมันมีข้อมูลว่า คนที่มี สร้าง innovation ได้มากที่สุดเนี่ยอยู่ในช่วงอายุ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ปีช่วงนั้นน่ะไอ้นวัตกรรมทั้งหลายแหล่เกิดขึ้น จากคนกลุ่มนี้
ครับ
มากเลยทีเดียวสาเหตุก็เนื่องจากว่าจากประสบการณ์ที่เขารู้เรียนผิดเรียนถูกมาแล้วก็เมื่อมีการสร้างสมสติปัญญาขึ้นมาด้วยและ มาเมื่อมีเทโลเมียร์ที่ยาวขึ้นเขาสามารถประมวลสิ่งเหล่านี้ให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมได้มากทีเดียว
อาจารย์เข้าสู่วัยนั้นยังครับ
ผมเจ็ดสิบแปดแล้วครับ
นั่นไงครับเป็นข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งว่าครับ
คือต้องบอก
<laughs> คือเทโลเมียร์อาจารย์ไม่ได้เป็นคนค้นพบ
ใช่ครับ
เป็นนักวิทยาศาสตร์
ครับ
จากต่างประเทศคนคิดค้น
ครับ
พบเรื่องนี้เมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
ครับ
แต่อาจารย์เนี่ยค้นพบว่า สารสกัดจากมังคุดหรือเปลือกมังคุดเนี่ยพร้อมกับทีมของอาจารย์เนี่ยค้นพบร่วมกันว่ามันสามารถเป็นตัวการที่ทำให้
อืม
ยืดเทโลเมียร์ได้
ครับ
ซึ่งอาจารย์อายุเจ็ดสิบแปดเนี่ยครับเป็นข้อพิสูจน์ใช่ไหมครับว่าเพิ่งจะมาค้นพบนวัตกรรมใหม่
ครับ
เมื่อสิบห้าปีที่แล้วถ้าเกิดอาจารย์ ตัดสินใจเลิกวันนี้เราก็คงจะไม่ทราบว่าเปลือกมังคุด สามารถต่อยอดไปถึงเรื่องของนวัตกรรมวัฒนชีวาได้
ครับ
นะครับแล้วผมเชื่อว่าถ้าเกิดอาจารย์ยังคงศึกษาค้นคว้าวิจัยให้กับมังคุดต่อ แล้วถ้าเกิดนวัตกรรมวัฒนชีวาเนี่ยมันสำเร็จผลได้อย่างที่อาจารย์ว่าจริง
อือฮึ
อาจารย์คงมีอายุไขที่จะ มีเวลาอยู่กับไอ้เปลือกมังคุดเนี้ยได้อีกนานต้องมีนวัตกรรมใหม่ๆออกมาให้เราได้เห็นและมีโอกาสที่ผมจะได้มาสัมภาษณ์อีกนะฮะ
ก็ ก็หวัง ก็ตอนนั้นคุณเปอร์ต้องตามผมไปด้วยนะ
อ๋อหมายถึงว่าผมก็ต้องต้องใช้นะ
ใช่ใช่ใช่
เพราะอาจารย์อาจจะอยู่ผมไม่อยู่แล้ว <laughs> ก็เป็นได้นะ ยังไงวันนี้ต้องขอบพระคุณอาจารย์เป็นอย่างมากนะครับ
ขอบคุณคุณเปอร์ครับ
ที่สละเวลามาให้ความรู้กับเรานะครับอย่างที่ผมบอกแหละครับว่าการที่เราจะพิสูจน์บนความเชื่ออย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมานั้นมันต้องใช้ระยะเวลาและต้องเกิดจากการทำซ้ำ
ครับ
แล้วก็นำมา แก้ไขข้อผิดพลาดนะครับ แล้วก็พัฒนาต่อยอดขึ้นไปเรื่อยๆ จึงส่งผลให้เรื่องที่อาจารย์นั้นศึกษาค้นคว้าวิจัยเกี่ยวเรื่องของเปลือกมังคุดแต่เพียงอย่างเดียวนั้น เราจะเห็นได้ว่าตลอดกว่า สี่สิบ ปีที่ผ่านมามี Product ใหม่ๆเกิดขึ้น ส่งผลให้บริษัทบริษัทหนึ่ง สามารถเข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ได้ จากการแค่สนใจแค่เรื่องเรื่องเดียวอย่างเปลือกมังคุด และวันนี้กำลังพัฒนาต่อยอดไปสู่นวัตกรรมใหม่ล่าสุดที่เรียกว่าวัฒนชีวาแล้วนะครับ หากมีคุณผู้ชมท่านไหนที่สนใจแล้วก็อยากจะติดต่อสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของเปลือกมังคุดก็ดี นวัตกรรมวัฒนชีวาก็ดี หรือเรื่องของเทโลเมียร์ก็ดี
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่นะเวลาออกไปเขาจะถามเข้ามาที่เจ้าหน้าที่ของเรา
ครับ
ทีเนี้ยผมสงสารเจ้าหน้าที่ของผมเหลือเกิน เพราะเขาจะต้องตอบในข้อมูลที่เขาอาจจะไม่ได้มีความรู้มากนักเนี่ยนะครับ
ครับ
พอจะมีช่องทางในการติดต่อและศึกษาพวกนี้เพิ่มเติมจาก Apco ได้ไหมครับ
ครับ เรามีสายด่วนนะ หนึ่งหนึ่งห้าสี่
โทรได้ถามได้
โทรได้ครับ
เกี่ยวกับเรื่องทุกผลิตภัณฑ์จากเปลือกมังคุด
ครับ ครับ
นะครับทาง หนึ่งหนึ่งห้าสี่ เป็นฮอตไลน์ของ Apco ไม่ว่าแง่มุมไหนก็ตามที่คุณได้จาก Perspective ในคืนนี้จะเหมือนกันกับผมหรือแตกต่างจากผมไม่เป็นไรหรอกครับ แต่สำคัญคือคุณต้องนำมันไปปรับใช้นะครับ แล้วชีวิตของคุณในวันพรุ่งนี้
จะเปลี่ยนไป
จะเปลี่ยนไปไปแล้วครับ สวัสดีครับ